ผู้ชมคะความเดือดร้อนเรื่องแรกวันนี้เป็นเรื่องของการใช้ถนนหนทางนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งจุดไหนที่มีการซ่อมแซมถนนแล้วไม่มีสัญญาณไฟไม่มีป้ายบอกไปดูเหตุการณ์นี้กันค่ะคุณผู้ชมนี่กำลังให้การช่วยเหลืออยู่เลยนะคะเพราะว่า
ค่ะ
มีผู้ประสบอุบัติเหตุค่ะในขณะใช้เส้นทางผ่านหน้าโรงเรียนภูตาหลวงนะคะจังหวัดชลบุรีหน่วยกู้ภัยสว่างโรจนธรรมสถานอำเภอสัตหีบรับแจ้งว่ามีรถจักรยานยนต์คันหนึ่งเสียหลักล้มหน้าโรงเรียนภูตาหลวงก็เลยไปตรวจสอบและปรากฏว่าผู้บาดเจ็บเนี่ยมีด้วยกัน3คนเป็นพ่อแม่ลูกกันน้องชมพู่
ค่ะ
คือลูกสาวเนี่ยอาการสาหัสเลยนะต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลสัตหีบส่วนคุณพ่อกับคุณแม่เนี่ยมีบาดแผลถลอกตามร่างกายก็นำตัวส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์กรมแพทย์ทหารเรือเบื้องต้นผู้เป็นพ่อชื่อว่าคุณวินัยพลเยี่ยมค่ะให้ข้อมูลบอกว่าขณะที่พาภรรยาแล้วก็ลูกสาวกลับบ้านพอมาถึงจุดนี้นะคะกำลังมีการซ่อมแซมถนนคุณผู้ชมดูสภาพถนนไปด้วยนะทีนี้มันมีการเทยางมาต่อยค่ะทำให้พื้นถนนมันไม่เท่ากันแต่อย่างที่บอกค่ะผู้รับเหมาไม่มีการติดไฟไม่มีการติดป้ายแจ้งเตือนก็เลยทำให้คนที่เขาใช้เส้นทางเนี่ยเขาไม่รู้รถก็เลยเสียหลักลื่นล้มจนทำให้เกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นทางตัวผู้บาดเจ็บเองเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยด้วยจึงอยากจะให้หน่วยงานที่รับผิดชอบเข้ามาตรวจสอบการทำงานของผู้รับเหมาก่อนจะเกิดอุบัติเหตุแบบนี้กับคนอื่นอีกนะคะ
โอ้โฮ